ค่ะ กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยจะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ ไอ บี นะ วันนี้เราก็มาลงให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือหุ้นรอบกลางคืนนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้า วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ก็เลยไม่มีหุ้นธรรมดาก็เลยไม่ได้ลง วี โอ แต่วันนี้เราก็ลงให้เหมือนเดิมเหมือนเดิมหุ้นรอบดึกมาค่ะ แล้วเรามาเริ่มกันที่ลาว วี ไอ พี ของวันที่ สามสิบ กันก่อนเลยนะคะ เอ่อ วันที่ สามสิบ ลาว วี ไอ พี ให้ทุกคนวิ่ง แปด เก้า เน้นเป็นบนนะคะ แล้วให้ทุกคนทำการจับมัดวินให้หมดไปเลยนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่างนะคะชุดเจาะเลข สอง ตัว สาม ตัวจะให้เป็น แปดศูนย์สอง เลข สอง ตัว แปดศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด นะคะ รูดตัวเดียวให้เป็น แปด เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นลาวสตาร์ วี ไอ พี ของวันที่ สามสิบ นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง สอง สาม บนนะคะแล้วทำการจับมัดวินให้หมดไปเลยนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข สอง ตัวและ สาม ตัวจะให้เป็น สาม หก เอ้ย สาม สอง หก นะคะ เลข สอง ตัวจะให้เป็น สามสี่ สามห้า สามหก ลูด สาม นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่หนึ่งนะคะเราจะให้ทุกคนวิ่ง สอง สาม บนนะคะ เน้นบนนะ แล้วเราจะให้ทุกคนจับมัดวินกันให้หมดไปเลยนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข สอง ตัวและ สาม ตัวจะให้เป็น สอง หก สอง ห้า หก นะคะ เลข สอง ตัว สามสี่ สามห้า แล้วก็ สามหก ลูดตัวเดียวให้เป็น สาม นะคะ ตัวนี้นะคะต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์ของวันที่หนึ่งนะคะ วิ่ง ศูนย์ หก บนนะคะ แล้วทำการจับมัดวินกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเฮงๆนะคะ เลขเด่น สอง ตัวและ สาม ตัวจะให้เป็น ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ เลข สอง ตัว แล้วก็เป็น ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า รูดตัวเดียว รูดเป็นศูนย์นะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางของแอดบีนะคะ แล้วถ้าใครจะเข้าห้อง วี ไอ พี ตอนนี้รับแค่อีก สอง คนนะคะ หรือจะติดตามทาง ไลน์ บูมได้เลยนะคะ เราลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในหน้าช่องนะ ไปดูที่ชุมชนนะคะ จะเห็นนะคะ การโพสต์นะ จะเห็นว่าแอดบีลงไลน์บูมไว้ให้นะคะ หรือว่าให้ทุกคนสมัครเป็น วี ไอ พี จากช่อง YouTube ก็ได้นะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ